ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราอยู่บ้านทุ่งฟักครับ ตำบลแหลมรังครับอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรเด้อพี่น้อง พาพี่พี่น้องมาเบิ่งผลงานของปูนปลาสเตอร์ครับ
เออเออบอก
นี่แหละครับออมสินพี่น้องครับ อยู่ตรงนี้เลยครับมีทุกรูปแบบเลยครับพี่น้องมีหลายไส้หลายขนาดนะครับเด้อ
เรามาช่วยโฆษณา
รับได้
นี่อันนี้ โปเกมอน ที่ไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ เพราะว่าโปเกมอนอันนี้มันสีดำ
นี่นะ
<laughs> อันนี้มีเขา
มันมีเขา
เพราะนั้น
มีเขามี I love I love you ด้วย
ปลอมไม่ได้ครับ ไม่เหมือน
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือว่าเฮ็ดเฮ็ดเสร็จแล้วรอรออันพ่นสีนะแม่เนาะ
จ้า
จ้า
อ๋อตัวนี้นะครับ มีทั้งโอ่งทั้งไหมีทั้งหมาทั้งแมวตุ๊กตาอย่างพี่น้องมีฮอดลูกบาศก์ครับ
นี่เบิดลูกบ้านลูก
นี่วะ ผมผม
ลุงบัส
ผมไม่เคยเห็น <laughs> โอ้พี่น้อง
ไหไหเนี่ยมีไหด้วย นี่
คุณอาหารก็มีครับ
ไหที่
ดูดอุร้อยไห
พ่นแล้วก็มีไหน่ะ
อืม อันนี้มามารับรับไปขายได้เด้อพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแหล่งผลิตด้วยนะครับ พี่น้อง
เขาเรียกว่าโรงงานอุตสาหกรรมแบบครอบครัว
ใช่
ครับ
เออ
อ่
อุตสาหกรรมครอบครัวเลยค
เออ
าครับ
รับ
อันนี้น้ำยังไม่ล้างมือได้ปะเนี่ย
อันนี้
ได้น้ำแช่เขาเมื่อเช้านี่
อ๋อ
นะเปิดตรงนู้นไปไหน
นี่พี่น้อง มีหมู มีไห มีทุกอย่างครับพี่น้อง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
พูดเด้น้ำ
อันนี้อ่ะอ่ะอันนี้ วันนี้ นี่ครับไอตัวอย่างที่ว่าเฮ็ดสำเร็จแล้วพี่น้องรออั่นเพิ่นมารับนะครับเด้อ มีทั้งหมาทั้งแมวทั้งหมูครับพี่น้องมีทั้งผลไม้ครับ
เขาอันไหนก็มีเบิดนั่นละ
มีหลายอย่างครับอันนี้ อันนี้คือว่าเสร็จแล้วครับ กอง
ที่ห่อไอ้
กองเป็นภูเขาเนี่ยพี่น้องห่อนี่เสร็จไปแล้วครับรอรอเพิ่นมารับไปขายได้พี่น้อง
กระดาษ
ผู้ใดอยากมีธุรกิจ นี่ครับ นี่คือธุรกิจตัวหนึ่งนะครับ เด้อรับรับบ่แพงนะครับ เอาไปขายหน้าบ้าน ขายอัน
ลูก
หน้าร้านก็ได้พี่น้องหรือว่าไปเร่ขายก็ได้ครับ อันร้านที่นอนเพียวพ้าวแตะกอนผมก็ซื้อนี่นะครับ พี่น้องมีอันคุณพ่ออันขับสามล้อขายอยู่
เออเออเนี่ย
นี่นะครับ เพิ่นไปขายผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาจากไสแม่ๆเนาะว่าบ่ได้ถามเพิ่น
อืม นี่เขาก็เริ่มเฮ็ดนี่
อืม
อันแม่ตัวน้อยสุดนี่คืออันไหนนี่บ่
นี่นี่อันนั้นไส้กลาง
อ๋อนี่ไซส์กลาง
อู้ตัวน้อยนี่
อืม
ไหนตัวน้อยสุดประมาณไหน
ตัวนี้ตัวกลาง
นี่นะครับเด้อ
อันนี้เห็นได้ใช่ไหม
มีกระติบปรุงกระติบข้าวก็มีพี่น้องมีหลายแบบครับหลายแบบหลายไส้เด้อครับหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
เออมีมีมี เปิดให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ตัวน้อย
ตัวเล็กที่เล็กที่สุด
นี่อันนี้จะเป็นหนึ่งอันคุณพี่ที่ว่าเพิ่นทำนะครับ พี่น้องคุณ
อันนี้เป็นพวก
ตัวน้อย
นะครับเพิ่นกำลังทำอยู่
ผักพวกอะไรไก่ไก่
อันนี้อันนี้
ไก่ไก่แจ้งามคือหยังตัว
อันนี้คือ อันนี้คือตัวเล็กที่สุดเนาะ
ใช่
ไก่แจ้อ๋อไก่แจ้
ที่ว่าสูงสุดที อ๋อ
ราคาส่งในบ้าน
นี่นี่นี่นะครับ
อืมอันนี้อันนี้ไก่แจ้ครับพี่น้องไก่แจ้
ไก่
ไก่แจ้
โอ้น่ารักดีครับ
เนี่ยไก่นะครับ
เออเออ
ไอ้
ไม่ใช่ปลาข้าวคงอันไม่ใช่นะ
ไอ้ขาๆเอาข้างๆนี่เออข้างๆเออสวยครับสวยสวย
เออนี่เห็นไหมนะครับเนี่ย ครับ
ไก่แจ้พี่น้อง
อยากได้สีอะไรสั่งนะครับเดี๋ยวน้องซิลจัดการให้ได้หมดเลย
เออ
นะครับ นี่ จะเอาเป็นไก่สีทองสีเงินสีแดงสี
สีเขียวสีอะไรได้
อืม
เขียวสีฟ้าชอบสีไหนตามวันเกิดก็ได้เราทำให้ได้ครับ
เบิด
อ่าสีวันจันทร์สีเหลืองใช่ไหมวันศุกร์สีม่วงอ่าก็ว่าไปวันเสาร์สีอะไรครับ วันอาทิตย์สีแดงอ่ามาเลยครับที่นี่น้องซิวจัดให้ได้หมดเลย
อืม
ตามความเรียกว่าเหมาะสมตามดวงชะตาราศีแต่ละคนทำได้หมดครับ
โอ้
อ่า
อันนี้เอาไปโชว์ก็ได้พี่น้อง เอาไป เอาไปโชว์เอาไปขายก็ได้ครับนี่
ได้
เป็นเครื่องประดับก็ได้
ครับเนี่ย คือ คนจีนหรือคนค้าขายเขาก็จะชอบใช้ไก่
อืม
เพราะไก่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความขยันนะครับตื่นแต่เช้านะมีวินัยแล้วก็ขยันจิกคุยเขี่ยหาทรัพย์สินนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นสัตว์สิริมงคลในการหาทรัพย์เนี่ยว่าอย่างนั้นนะครับ
มันบอกต้อง
อ่ะ
ไอ้ตัวไก่ไปตั้งเยอะไม่ได้นะเราเราเองก็ต้องขยันด้วยนะนะครับ
<laughs>
เอาตั้งเต็มบ้านแล้วไม่ขยันเลยอันนี้ก็
ครับไอ้ตุ
มันเอาไปตั้ง
ไม่ได้นะครับ
กอกองนี่จะเป็นไส้น้อยเด้อพี่น้องนะครับเด้อไส้น้อย
ไว้บ่ บ่ได้เด้อ
เอ๊ะเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งคุณพี่กำลังเฮ็ดอยู่
บ่เคยเห็นลูกบ้านแล้วว่าโอ้ย
นี่ครับวิธีการเฮ็ดของเพิ่น
บ่
นี่ก็เป็นผู้ชำนาญการแล้วนะครับนี่
มันมันคือเป็นจังซี่เหรอ
ห่อบ่เป็นให้เพิ่นห่ออ้ายให้เพิ่นห่อ นี่มาพี่น้องพาพี่น้องมาเห็นงานเห็นอาชีพหนึ่งครับเด้อ มารับไปขายรถพี่น้องง่ายๆครับให้เพิ่นเฮ็ดส่งรถ
เออ
นี่ละ ไม่วันนั้นสิหาธุรกิจอันหนึงไปไว้ร้านที่นอนเพียวผ้าบ่น้อยเนาะ
น้องซิวใช้ ปูนปลาสเตอร์วันหนึ่งกี่กระสอบ
ประมาณสามสี่สอบ
เอามาทีละตัน
ไอ้พวกนี้ใส่ใหญ่พี่น้องใส่ใหญ่ครับ
ถ้าตัวใหญ่มันก็จะใช้เยอะหน่อย ถ้าตัวเล็กก็ประมาณสองศอก
อ๋อสองกระสอบเนาะ
อืม
ตัวเล็กหนูก็หล่อได้ประมาณ
หนูหนูทำมาอย่างนี้มานานอย่างเนี่ย
นานแล้วค่ะ แต่เพิ่งเอามาทำที่นี่
อ๋อเมื่อก่อนทำที่ที่บ้านใช่ไหมที่นั่น
ค่ะทำที่นี่แหละ
ทำอยู่นู่น
แต่คราวนี้พอมาติดขัดท้องไอ้แฝดนี่แหละ
อ่า
ก็
อ๋อ
อืม
ต้องหยุด stop ไป
โควิดด้วยหลังโควิด
ก็หยุดไปช่วงโควิด
อืม
ด้วย
ก็หยุดไป
อืม
ช่วงนั้นก็มาทำอยู่ช่วงนึง
อ๋อ
ครับ
แล้วเรามีเจ้ามารับเนี่ยกี่คนแล้วตอนเนี้ย
อันนี้มี
สอง
สองเจ้า
สองเจ้า
เขามารับเนี่ยรับไปขายกรุงเทพหรือขายที่ไหน
จ้ะ ใช่ค่ะ ต่างจังหวัดนี่
ไปขายทั้งกรุงเทพไปแต่เรื่อยๆล่ะ
ไปทุกจังหวัดพูดง่ายๆแม่เนาะ
ไปหอดฟังเล่าว
แม่
โอ้ฟังลาวฮอดโอ้ครับพี่น้องฮอดเอาเอา
คนละ
ถ้าไปส่งมีไปส่ง
ไปขายฮอดฟังลาวเลยครับเด้อนี่
ส่งแล้วก็ส่ง ลาวก็มี
อืม ส่งลาวก็มีครับ
อืม
ถ้าเก็บแบงค์พันนะได้เป็นล้าน
ใช่
ไม่ได้แล้ว
ใช่
ใส่ใส่เทียละพันละพันบ่
อืม ใส่แบ่งพันแบ่งพันไปเลยแม่ครับ
แบงค์พันเนี่ยได้เก็บได้เป็นล้านครับ
ไม่หลาย ข่อยใส่เทียนึงข่อยใส่อันใดวะ หมูบ่บานนี้โอ้ยสิไปเอาเงินใส่ว่าซื้อน้ำมันว่าซั่น
ทุบได้เลยแม่
ทุบออกได้เจ็ดพัน
<laughs> โอ้
โตว่าใหญ่เด้
ครับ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 
ใส่แบงค์ร้อยใส่ห้าสิบนี่ล่ะแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยนี่
อื ม
แบงค์พันบ่ได้ใส่จักเที่ยดอก
ครับ โอ้ได้ใส่แบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบได้เจ็ดพันก็เติบนึงนะครับ
มิวซิลไปเรียนทำไมนี่มาจากไหน ไปดูใคร
จาก บ้านแม่
อ๋อแม่แม่
ปกติวิธียางคล้องก็ทำกันเยอะ
แม่ทำมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะอาทำหมดทุกคนเลยอย่าง
อืม
นะ
ทำ
อืม
ครอบครัวเพิ่นนี่เฮ็ดเบิด
เป็นเป็นเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวทำอย่างนี้มาก่อน
ครับอุตสาหกรรมครอบครัวเลยครับ
เออเพิ่นเฮ็ด
นี่พี่น้องเฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้าของก็ได้ครับอันนี้เพิ่นพี่เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ข้างๆบ้านเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง
แล้วก็มาได้แฟนอยู่นี่ไง ก็มาได้แฟน มาทำ
อืม
ครับแล้วก็มีคนมารับถึงที่เลยครับนี่
เขามารับฮอดที่เลย
โอ้พี่น้อง
ให้มันไม่เป็นรูโหว่ข้างใน
ครับได้ได้ดูแลครอบครัวนะครับพี่น้องได้
ให้มันแบบ วาง
แล้วแล้วแล้วเวลาเราทำทำไมมันถึงเป็นรูอย่างนี้ได้
ดูแลบ้านนะครับเป็นธุรกิจกิจการ งานอาชีพอยู่ข้างๆบ้านเฮานี่พี่น้อง
มัน
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดกว้างครับพี่น้องอันนี้ก็เพิ่งครับเพิ่งสังกะสีเฮานี่แหละ
ถ้ามันเป็นแค่ประมาณนี้มันจะ
อยู่บ่ใหญ่ดอก
เฮ็ดง่ายๆครับธุรกิจ
ลงพ่นเจ้าบ่ไปถ่ายลงพ่นให้เขาเบิ่ง
อ่ะผมสิขออนุญาตไปถ่ายหม้องเพิ่นพ่นสีเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ
เออ นั่นน่ะลงพ่นนั่นน่ะ
ไหนพวกคน
คุณครับ
นั่นดิ
ผู้ใดคน
พ่นลูกเคยลูกเคยเพิ่นนี่ละ
เขานั่นแหละ
อ่าตัวนี้เพิ่นจะเป็นโรงพ่นนะพี่น้องเห็นว่าเป็นพ่นสีครับ
ใช่ใช่ที่นอน
อ่ามาดูโอ้โรงพ่นกันง่ายๆพี่น้องครับพี่ขออนุญาตนะพี่นะ <laughs> นี่ครับพี่นี่นายช่างนายช่างนายช่างสี <laughs> คนสีนี่พี่น้องมีทุกอย่างครับเบิ่งเอาโลดสีใดอยากได้ก็สั่งเพิ่นได้ครับพี่น้องบ้านตุงฟากครับตำบลแหลมลังอำเภอบึงนาลังจังหวัดพิจิตรเด้อพี่น้องนี่ครับงานและอาชีพโอ้โหพอดีอ่าไปดูตัวผมชอบหมาครับโอ้ยแก่พ่นเสร็จละนี่โอ้สวยดีพี่น้องครับหมาคู่โอ้ยจะไปตั้งหน้าร้านลูกสาวอยากได้ผู้ดีพี่น้องคือปะโกโก้วะเนี่ย <laughs> โกโก้ผมอันนี้ถุงเงินถุงทองกระสอบเงินกระสอบทองสวยๆครับสวยๆใส่พื้นที่บริเวณบ้านกระสังกระสังงานสั่งอาชีพเลยครับบ่ต้องไปเฮ็ดงานไกลทางไกลพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดงานในตัวเมืองก็ได้ครับเอาบ้านเจ้าของนี่ละบริเวณบ้านเจ้าของนี่ละสร้างงานสร้างอาชีพได้สร้างรายได้คือกันครับแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวพี่น้องสวยครับสวยอันนี้จะเป็นมะเขือบ่ครับนี่สวยๆครับงานและอาชีพอยู่ข้างๆบ้านเรานี่เองสีสวยดีครับหมาเดี๋ยวไปดูเข้าไปดูฝุ่นต่อพี่น้องอันนี้จะเป็นบุกบาทครับมีฐานมีขนาดมีสามขนาดสองขนาดนี่นี่ถุงทองพี่น้องอันนี้ถุงทองถุงทองมีหดงัวพี่น้องครับอันนี้งัวอันนี้ถุงทองมีหดหมูครับมีหดลูกเต๋าพี่น้องครับพี่น้องสนใจมารับไปขายเลยครับเด้อพี่น้องดูตามช่อง YouTube ผมนี่แหละครับ มีหลายไส้หลายขนาดมีหลายราคาพี่น้องหลายราคาสูงหลายราคาขายด้วยครับเด้อ นี่ครับเพิ่นก็ทำเพิ่งง่ายๆพี่น้องอยู่ข้างๆบ้านนี่นะครับนี่ก็ สร้างงานสร้างอาชีพได้แล้วครับนี่ ได้ เวลาเวลามีงานประจำปีไปงานประจำตำบลอำเภอจำประจำจังหวัดนี่มารับไปขายได้นี่
ได้ได้
เปิดบูธขายเลยครับนี่ อืมเปิดบูธขายเลย
นะคุณลุงนะ
งานและอาชีพ ข้างๆบ้านครับพี่น้อง
ข้าวหลามกับข้าวอะไรเงี้ยก็ทำช่วย แต่จริงๆลุงก็เคยทำปุ๋ย
ใส่รองเท้าไหมล่ะลูก โอเค
ลุงชื่ออะไรนะพี่ ชื่อพี่อะไร
อ๋อซิลซิล
ซิวซิวใช่ไหม